ความเป็นมาของการจัดนิทรรศการ ศิลปะ รับศักราชใหม่ ในช่วง วิถีใหม่ของ New Normal ในเมืองไทย ผมมีความคิดว่าไอ้ไอ้ความใหม่หรือการเปลี่ยนแปลงของปีพศเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติธรรมดาของของกฎธรรมชาติ แต่สิ่งสำคัญที่ผมผมคิดว่ามันเปลี่ยนจริง และมนุษย์ทั่วโลกก็ยอมรับการเปลี่ยนแปลงของศักราชใหม่แต่ผมคิดว่าจะใช้โอกาสช่วงศักราชใหม่เนี่ยเป็นอุบาย เป็นโจทย์ในการที่นำเสนอไอ้ความคิดผมที่ผมทำงานมาเกือบ พูดง่ายคือเจ็ดสิบกว่าปี เจ็ดสิบกว่าปีโดยประมาณตั้งแต่สองพันห้าร้อยสิบถึงสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หกสิบห้าเนี่ย ก็เกือบเกือบเจ็ดสิบปีหรือห้าหกทศวรรษ ผมมีความคิดว่า สิ่งสำคัญที่เป็นโจทย์ที่ผมต้องมาทำงานเป็นศิลปินสร้างสรรค์เพราะผมเกิดคำถามกับตัวเองว่าทำไมคนในเมืองไทยถึงด้อยค่า ทำไมคนในเมืองไทยถึงไม่เข้าใจอาชีพบุคคลที่สร้างสรรค์สุนทรียศิลป์ตั้งแต่ผมเรียนเพาะช่างและออกฝึกสอนแล้วครูบาอาจารย์ที่เป็นอาจารย์สายวิชาการหรืออาจารย์ในสายอื่นเนี่ยเขาก็จะไม่ให้เกียรติกับครูศิลปะกับครูพละศึกษา แล้ววันนั้นเนี่ยก็เกิดคำถามอ้าว แล้วมันมันเกิดเช่นนี้ได้เพราะอะไรเกิดเช่นนี้เพราะว่าคนทั่วไปเขาไม่เข้าใจคุณค่าและมูลค่าของ สุนทรียะที่มนุษย์สร้างขึ้นมาโดยเฉพาะอาชีพศิลปินจากเพาะช่างแหละแล้วผมก็มาเรียนต่อที่ศิลปากรเหตุผลเพราะผมคิดว่าผมต้องเอาสถาบันศิลปากรเนี่ยเป็นตัวชี้วัดในการทำงานสร้างสรรค์สักชุดหนึ่งไม่ใช่ว่าเพราะช่างไม่มีคุณค่าเพราะช่างมีคุณค่าแต่ในตอนนั้นในวัยเด็กผมเห็นว่าศิลปากรเนี่ยมีอาจารย์ฝรั่งเหมือนกันนะท่านศาสตราจารย์ศิลปิศรีเข้ามารับแนวคิดของในหลวงรัชกาลที่หกก็เปิดศิลปากรศิลปากรเป็นตัวชี้วัดที่มีการเอาหลักสูตรของแนวคิดฝรั่งมาผสมไทยแล้วก็พัฒนา พัฒนาความเป็นรากไทยให้ก้าวหน้าขึ้นไอ้ตรงนี้เป็นตัวชี้วัดผมต้องมาเรียนที่ศิลปากรเมื่อเรียนไปแล้วเนี่ยผมก็เริ่มรู้ว่าผมต้องการพิสูจน์หาองค์ความรู้ขึ้นมาชุดหนึ่งแล้วองค์ความรู้ที่คนทั่วไปรู้จักผมก็คือ ศึกษาธรรมชาติ ศึกษากฎเกณฑ์ธรรมะ แล้วก็มาสร้างในธรรมศิลป์ธรรมะธรรมชาติธรรมศิลป์ชุดแรกผมคือทฤษฎีแสงเงา ทฤษฎีแสงเงาเนี่ยเป็นตัวชี้ว่าผมทำจากธรรมชาติจากข้อเท็จจริงแล้วถอดมาเป็นงานนามธรรม จากนามธรรมกลับมาหาเป็นกึ่งรูปธรรม เอาแนวคิดเหนือจริงของเซเรลิสของฝรั่ง มาผสมกับแนวคิดเหนือจริงของไทยแล้วก็สร้างเป็นรูปชุด แสงเงาในวัด เป็นแสงภายนอกจาก เป็นนามธรรม ก็กึ่งกึ่งเป็นรูปเหมือนกับคล้ายๆเหมือนจริงแต่จริงไม่เหมือนจริงมันจะเป็นนามนามธรรมอยู่เหมือนเดิมแต่เพียงแต่ว่า เอามาถอดใหม่มีกระจกสีมีลายทองขึ้นมาจากนั้นผมก็ไปด้วยทุนไปอิตาลี ไปดูงานอยู่สองปีกว่าก็ได้แนวคิดว่าอ้าวแล้วผมก็ได้เห็นความเห็นว่าความคิดที่เป็นคลาสสิกของ ศิลปะยุโรปเนี่ยมันให้ตัวชี้วัดอะไรบางอย่างกับผม ผมก็กลับมาสแกนพิจารณาไอ้ความเป็นไทยผมก็มาทำกลับหลังจากกลับอิตาลีมาผมก็มองความเป็นไทยเอาแนวคิดทฤษฎีของฝรั่งมาผสมกับรากความเป็นไทยจึงเกิดเป็นงานชุด รูปทรงแสงบนเนื้อที่ของเรา จากนั้นไม่พอผมคิดว่าไอ้ไอ้บทเรียนบทเรียนที่เราถอดมันจากค้นพบจากทฤษฎีแสงเงา ทฤษฎีรูปทรงแสงบนเนื้อที่ของเรา จน จนมองไปถึงว่าเอ๊ะแล้วไอ้คนในสุวรรณภูมิเนี่ย คนในสุวรรณภูมิเนี่ยในอุษาคเนย์บ้านเราเนี่ย ที่มี สิบประเทศใน เอ อี ซี เนี่ย เมื่อก่อนเขาอยู่ด้วยกันไม่ได้แบ่งเป็นประเทศเขาเรียกว่าอาณาจักรอุษาคเนย์เนี่ยเอ๊ะเขาอยู่ได้ไงอ่ะเขามีเขามีหนึ่งวิสัยทัศน์มีหนึ่งอัตลักษณ์มีหนึ่งประชาคมยังไงเป็นตัวผูกโยงไอ้ที่ผูกโยงก็คือธรรมศิลป์นะฮะ คือสุนทรียะและมีความเชื่อทางธรรมะมีความเชื่อเรื่องวิถีชีวิตสังคมสิ่งแวดล้อมและมีความเชื่อการอยู่ร่วมกันจึงเกิดเป็นธรรมะธรรมชาติธรรมศิลป์ของคนสุวรรณภูมิตรงนี้นี่เองจึงเป็นเหตุเป็นดลใจผมก็เลยตะเวน ตะเวนออกไปในสิบประเทศอาเซียน เราไปเก็บข้อมูลไปสเก็ตไอเดียและนำเอาแนวคิดนั้นมาทำงานชุดที่ว่าแสงสุวรรณภูมิสู่วัฒนธรรมอาเซียน เมื่อทำงานชุดนี้ออกมาผมก็รู้สึกว่า มันได้คำตอบว่าคนอุษาคเนย์และคนสุวรรณภูมิเนี่ยก็มีความคิดเหมือนกัน ในเรื่องปรัชญาในเรื่องธรรมะในเรื่องธรรมชาติและในเรื่องการสร้างธรรมศิลป์เพียงแต่ว่ายุทธวิธีมันไม่เหมือนกันเท่านั้นเองมันไม่แตกต่างอะไรกับต่างประเทศเลยที่มีศิลปะ จาก realistic จนถึง cubism abstract post impress จนถึงลัทธิ หลัง impressionist จนถึง ลัทธิเป็นเป็น conceptual art หรือ land art มันไม่ต่างอะไรกันเพราะว่าลัทธิเหล่านี้ก็เกิดอยู่ในอุษาคเนย์เพียงแต่ว่าคนอุษาคเนย์และคนไทยเราไม่พูดนี่เอง มันอยู่ในวัดบ้านวัดโรงเรียนมาตลอด ผมเลยเริ่มตระหนักว่าจากนั้นผมผมก็เลยเริ่มทำงานชุดเนี้ย ชุดนี้ผมถือเป็นชุดเกือบเกือบล่าสุดที่ผมคิดว่าผมต้องเอาศิลปะที่เป็นธรรมะธรรมชาติธรรมศิลป์ที่ทำโดยไม่ทำคนคนเดียวทำโดยการบูรณาการกัน ทำโดยการแชร์ริ่งกันทำโดยการสหศาสตร์ความจริงคำว่าบูรณาการคำว่าสหศาสตร์คำว่า sharing มันไม่ได้เพิ่งเกิดมาในปัจจุบันมันเกิดตั้งแต่สมัยอดีตตั้งแต่บ้านเชียงบ้านเก่า ทวารวดีศรีวิชัยเชียงแสนสุโขทัยมาแล้ว ในคนอุษาคเนย์เราทำมาแล้วและคนซีกโลกอื่นๆก็ทำมาแล้วเช่นนี้เพียงแต่ว่ามนุษย์ต่างหากที่เป็นตัวแบ่งยุคให้เขาเป็น modern เป็น postmodern เป็น post impress เป็นหลังสมัยใหม่เป็นอะไรเนี่ยเป็นมนุษย์เป็นผู้แบ่งแบ่งตามอะไรรสนิยม แต่ปรัชญานะผมสรุปเลยว่าปรัชญาหลักคิดในการสร้างสรรค์เนี่ยมันคือตัวเดียวกัน แต่หลักปฏิบัติยุทธวิธีวิธีทำเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆคำตอบเนี่ยมันเป็นคำตอบที่ผมเอานำมาพิสูจน์ในในงานแสดงชุดนี้ เพราะว่างานศิลปะจะทำคนเดียวไม่ได้ งานศิลปะจะต้องมีการ sharing กัน นะงานศิลปะจะต้องบูรณาการกันแต่ทุกคนที่มา sharing มาบูรณาการเนี่ยต้องมีฐานอะไรฐานอย่างหนึ่งคือเรื่องของ จิต จิตวิทยาหรือจิตคุณธรรมที่ที่สามัคคีกันฉะนั้น keyword สำคัญเนี่ยที่อยู่บนอกเสื้อผมเนี่ย นาม สู่รูป รูปสู่นาม นามคืออะไร information inspiration imagination insight intuition แล้วก็ output outcome impact แต่การเรียนรู้ในมิติปัจจุบันในสายศิลปะในสายวิจัยนวัตกรรมบ้านเราหรือทั่วโลกเนี่ย เราเรียนรู้แต่ในซีกของรูปธรรมอย่างเดียวเราเขาไม่เราไม่เคยสอนนามธรรม งั้นการแสดงครั้งนี้ผมจึงพยายามไปชี้เห็นว่าความเป็นนามเนี่ย เป็นตัวแปรต้นที่สำคัญเมื่อนามเกิดปั๊บมันก็ส่งผลไปสู่รูป รูปที่เกิดมันก็ส่งผลกลับไปสู่นาม แล้วก็เกิดการดำริชอบคิดชอบทำชอบ ย่อมได้รับผลชอบตามตามพุทธปรัชญาของ องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าดังนั้นตัวนี้ เป็นตัว keyword ที่เป็นผมคิดว่าผมจะใส่เป็น keyword เป็นโลโก้ของเสื้อและเป็นตัวชี้วัดและเป็นโจทย์ของการแสดงคราวนี้นะและการแสดงคราวนี้เนี่ยจะเป็นตัวชี้ว่าศิลปินทุกคนที่ทำงานเนี่ยมันจะมาช่วยกัน ร่วมด้วยช่วยกันมีคนละมิติคนละ คนละสถานภาพแต่มาร่วมด้วยช่วยกันเหมือนกับทอดกฐินสามัคคีแล้วกันมาช่วยกันทำให้เกิดโบสถ์หนึ่งหลังงานศิลปกรรมหนึ่งชิ้นนี่คือนี่คือหัวใจของการแสดงครั้งนี้มันเกิดขึ้นจากอะไรครับมันเกิดขึ้นจากผม เป็น ถูกโควิดลุกรานอยู่สองปีเนี่ยผมไม่รู้ทำไงก็ต้องมานั่งวิเคราะห์งานเก่าๆแล้วเอางานเก่าๆมาทำเป็นภาพยนตร์ทำเป็น video art แล้วก็พยายามถอดออกมาเป็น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 มัลติมีเดียบ้างเป็น video art เป็นงานศิลปะโดยการวิเคราะห์แล้วงานทั้งหมดเนี่ยที่ทำโดยตัวเองทำกับลูกศิษย์เนี่ยเอามาเอามาจัดแสดงที่นี่ นี่คือเป็นโซนแปดนะฮะแต่โซนที่หนึ่งจะมีเป็นโซนที่ผมจะแสดง secondary ส่วนตัวของผมเป็นเป็น work of art นะฮะเป็น install เป็น work art เลยให้เห็นแต่นี่เป็นการเรียกอะไร Interactive มากกว่า เป็น Interactive Exhibition แชร์หลายๆอย่างนำนำเอาความคิดความหมายของศิลปะแล้วมาจำลองแล้วก็ ให้คนมาช่วยลูกศิษย์ลูกหามาช่วยกันจัดมาช่วยกันแสดงและมาช่วยกันแชร์ อันนี้คือเป็นประเด็น